สวัสดีครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาดูการติดตั้งนะครับ กล้อง ip camera นะครับที่ทางผมจำหน่ายอยู่นะครับ เมื่อเราแกะนะครับ กล้องออกมาแล้วนะครับ ลักษณะกล้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นการดำเนินการเกี่ยวกับตัวกล้องนะครับ เราทำตามนี้เลยนะครับ อันดับแรกเอากล้องมานะครับนะ step หนึ่งเอากล้องมาครับ step ที่สองนะครับ นี่ครับ ตัว micro เอส ดี card ตัวนี้นะครับ เอาใส่ไปที่ช่องสล็อตด้านหลังของกล้องตรงนี้ เห็นไหมครับ ที่เป็นเนี่ยอ่าใส่นะครับ เอาตัวอักษรขึ้นด้านบนนะครับ แล้วใส่เข้าไปนะครับ ดูนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดกดเข้าไปให้มันสนิท กดเข้าไปหน่อยนะครับ อ่า พอกดสนิทมันจะเรียบแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่า เสร็จแล้วกล้องเอาวางไว้ก่อน ต่อไปนะครับ ให้ต่อสายนะครับ จะมีสายให้หนึ่งเส้นนะ เป็นปลั๊กกลมๆอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่ด้านหลังกล้องครับ ด้านหลังกล้องมีรูตรงนี้ เสียบเข้าไป แล้วก็เสียบปลั๊กไฟธรรมดานะครับ แล้วกล้องวางไว้นะครับ กล้องมันจะทำการเซตตัวนะครับ หลังจากนั้นนี่ครับ สายแลนที่ให้มาในกล่องแบบนี้นะครับ เอาเสียบเข้ากับเราเตอร์ เราต้องมีเราเตอร์ที่ใช้อยู่ที่บ้านนะครับเราเตอร์ Wi-Fi แบบนี้อ่ะเห็นไหมครับ พอเราเสียบไฟปั๊บกล้องจะหมุนหนึ่งรอบอ่าหมุนตามแนวนอนหนึ่งรอบ แล้วก็เคลื่อนไหวตามแนวตั้งอย่างนี้ <laughs> นะครับ เราเอาสายแลนนะครับ ที่ในกล่องแถมมาให้นะครับ เสียบด้านหลังเราเตอร์ที่บ้านเราหนึ่งข้าง อีกหนึ่งข้างนะครับ เอามาเสียบที่ด้านหลังของกล้อง นี่นะครับ เสียบด้านหลังของกล้อง นี่ นี่คือการติดตั้งนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ด้านหลังของกล้องเนี่ย พอเราเสียบปุ๊บ ก็จะมีไฟขึ้นสีเขียวเหลืองอย่างนี้ แสดงว่าเราต่อได้ถูกต้องแล้วนะครับ โอเคไหมครับสำหรับการติดตั้งตัวกล้องมีเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาว่าเรื่องการเซตค่าต่างๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ขั้นตอนในการติดตั้งกล้อง ผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ จากเพจนะครับ กล้อง ip camera ดูจากมือถือ by เสเต้ครับ สวัสดีครับ